สวัสดีค่ะท่านผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่คูลเกษตรทูเดย์กับคลินิกพืชคูลเกษตรค่ะ ทุเรียนในช่วงผลอ่อนใบอ่อนแตกนะคะ เสี่ยงที่ผลจะหลุดร่วงจะจัดการอย่างไรมาดูกันค่ะ ใบอ่อนถือเป็นช่วงวิกฤตนะคะ เนื่องจากผลจะมีอายุ แปด สัปดาห์ เป็นช่วงที่ใช้พลังงานมาก และจะมากขึ้นเรื่อยๆ ไปจนถึงผลอายุ สิบสอง สัปดาห์ค่ะ ทุเรียนจะสร้างเปลือกก่อนตามด้วยสร้างเมล็ด และสร้างเนื้อต่อไป ใบในแต่ละชุดจะมีอายุราว สี่สิบห้า วัน และจะใช้พลังงานสูงค่ะ การจัดการเพื่อไม่ให้ผลร่วงในช่วงแรกที่ผลยังเล็กนะคะ หนึ่ง ชะลอใบให้เจริญช้าลง ใบเล็กและแก่เร็ว เพื่อให้พ้นระยะวิกฤตเร็วๆ ไม่ให้แย่งอาหารผลอ่อนค่ะ ให้ผลอ่อนผ่านระยะปลอดภัยเสียก่อน โดยการใช้ปุ๋ยทางใบค่ะ ต่อมาพ่นผลด้วยแคลเซียมนะคะ จะทำให้ขั้วเหนียวหลุดร่วงยากขึ้น โดยใส่ปุ๋ยยูเรียเป็นตัวนำให้แคลเซียมเคลื่อนย้าย บวก เอช บี เป็นสารธรรมชาติ เร่งการเจริญเติบโต ช่วยให้พืชกินอาหารจุขึ้นค่ะ สุดท้ายหว่านดินด้วยปุ๋ยที่มีฟอสฟอรัสสูงนะคะ ระยะนี้เมล็ดกำลังเจริญเติบโตจะต้องการฟอสฟอรัส เพื่อให้เมล็ดเจริญเติบโตและแข็งแรงค่ะ หากเพื่อนๆเกษตรกรท่านใดสนใจต้องการปรึกษาการดูแลทุเรียนสามารถคอมเมนต์หรือทักเข้ามาได้ที่คลินิกพืชคูลเกษตรได้เลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ความรู้ดีๆแบบนี้ให้คนที่คุณรักด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่สวัสดีค่ะ